นี่ยอดเลยนะ โอ้ย เวลากินสิได้ล้างเลยนี่ <laughs> เก็บยอดผักกระถินข้างทางจ้า ตามสายคลอง ป้าออน ป้าออน สวัสดีค่ะ <laughs> หาเก็บผักเกษตรเลาะคลองมากินจ้า บ่ได้ไลฟ์สดมาโดนแล้ว <laughs> บ่ได้ไปหาป้าออนเลย ป้าออนผ่านยังจ้า <laughs> จ้า กลับบ้านมาสิ 2 เดือนแล้วจ้า <laughs> บ่ได้ไปหาผู้ใดเนาะ บ่มีโตซอยแหมป้าออน อีก 2 อาทิตย์ก็บินกลับฟินแลนด์แล้วจ้า เก็บอยู่จ้า ผักขี้เหล็กก็เก็บอยู่ <laughs> แกงกินซุมื้อ เช้านี้ก็สิแกงขี้เหล็กป้าออน <laughs> บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะ ครั้งสุดท้ายไลฟ์สดแต่วันที่ 9 พุ้นแหม แต่บ่ขึ้นไลฟ์สดจักเทื่อ บ่มีเวลา ถึงนอนตื่นสวย <laughs> ถึงมีแต่หาเลาะ <laughs> บ่มีเวลา <laughs> คันสิถ่ายอยู่บ้านมันบ่สะดวกแหม อยู่บ้านเด็กน้อยมันหลายแหม จ้า คิดฮอดคือกันจ้า มาลี มาลีชาแนล พี่เบน โอ้ย อย่าว่ากันเด้อ บ่ได้ไปหาก็ได้เด้อพี่น้อง โตซอยมีโตเดียวหนึ่งนะ อีก 2 อาทิตย์เนาะ สัญญาว่าจะไปหาเพื่อนๆ ทุกคนเลยเนาะ ที่เคยไปหรือผู้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มันเป็นคือบ่าวเสงเว้าอยู่เด้เนาะ บ่าวเสงมักสิเว้าประจำเลยเนาะ พี่เบนอย่าผ่านเด้อ เจ้าผ่านแล้วบ่มีพี่น้อง บ่มีหมู่มีพวกเด้อ มันแม่นอีหลีเด้เนาะ <laughs> บ่โทษผู้ใดดอก โทษเจ้าของนี่ล่ะเนาะ เพราะว่าเจ้าของก็บ่ค่อยไลฟ์เนาะ หมู่พวกเพิ่นก็หายไปเนาะ <laughs> กลับบ้านแล้วบ่ค่ะ กลับเมืองไทยจ้า วันที่ 6 วันที่ 6 ก็บินกลับฟินแลนด์แล้วจ้า ป้าออน ฆราวาสหลังขาว สวัสดีค่ะ มาลี สวัสดีค่ะป้าออน ม่วนคักเนาะเอื้อย ม่วนคักอยู่ <laughs> ม่วนจน ม่วน อันเวลาออกไปก็ม่วนเนาะ กลับมาก็เมื่อย นี่เด้ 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 เยอะแยะ ก็บ่ได้ไปหาหมู่หาพวกเลยบาดนี้ มีคือเก่าจ้า ว่าซั่น <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เนาะ มื้อนี้ตื่นเช้าเด้นี่ ตื่นเช้ามากเลย 7 โมงเช้านี่ ตื่นเช้ามากเลย <laughs> หาเก็บยอดผักเกษตรเนาะ ยอดผักเกษตรข้างคลองเนาะ <laughs> ข้างคลองไปกิน <laughs> ปิดซิ่งเลยเอื้อย เว้ย อย่าว่า น้องออมสินขับไม่เป็น นั่งเป็นค่ะ <laughs> ขับรถใหญ่ได้ ขับรถใหญ่อยู่เมืองฟินเนาะ ไปไสมาไสก็ขับรถเองได้ แต่มาอยู่นี่น่ะ บ่กล้าขับ บ่กล้าขับรถเมืองไทย ย้าน มอไซค์ก็ขับบ่เป็น แต่ว่าขี่เป็น รถไฟฟ้าก็ขับบ่เป็น แต่ว่าขี่เป็น ไปไสมาไสมีแต่น้องสาวพาไป ย้าน <laughs> เห็นบรรยากาศแล้วคิดอยากจะกลับไปที่ขอนแก่นเช่นกันค่ะ โอ้ย เบญจมาก็อยู่ขอนแก่นนี่แหละจ้า <laughs> เบญจมาก็อยู่ขอนแก่น อยู่อำเภอน้ำพอง อยู่อำเภอน้ำพองจ้า ป้าออนอยู่อำเภอใดเนาะจ้า <laughs> ผู้ซอยเก็บ <laughs> ผู้ช่วยเก็บ จะมาบ่ขายไลฟ์เนาะ เขาเจ้าก็ถามหาอยู่ หลังบ้านมาเขาเจ้าก็ถามหาอยู่ว่าคือบ่ขึ้นไลฟ์ โอ้ย ข้อยคายากนำแต่นอนเว็น <laughs> ฮ้อน ฮ้อน ตกบ่ายมาก็ฮ้อน บ่มีหม่องสิไปเนาะ ก็อยู่แต่ในห้องแอร์เนาะ บาดนี้ไปไสมาไสก็บ่เป็น มันฮ้อนแฮงเนาะ อันสิไลฟ์สดว่าซั่น โอ้ย ห้องแอร์ก็แตกสวดๆ อยู่ อ๋อ อยู่หนองสองห้อง หนองสองห้อง โอ้ บ่ไกลกันดอก <coughs> ลาวบ่ย้านงูบ่น้อ เก่งแท้ ป้า ลก ลกเด้ <laughs> ความอยากให้เอื้อยได้กินเนาะ <laughs> ความอยากให้เอื้อยได้กิน นางบ่ย้านดอก <laughs> นางสู้คัก <laughs> ขอบคุณค่ะ หัวใจกอดๆ มาลีชาแนล มาชมนำแม่ไก่น้อย <laughs> โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้าเนาะ <laughs> ยังบ่ลืมเนาะ โอ้ย อย่าสิไล่ลืมถิ่มผักกะเดาต้นเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผักกะเดาต้นนี้แซ่บคักแซ่บแน่เด้ <laughs> บ่ใครได้ไปหาพี่หาน้อง อย่าฟ้าวว่ากันเด้อจ้าเด้อเนาะ กลับไปเมืองฟินก่อนเนาะ <coughs> มาทำอะไรหรือคะ โอ้ย คุณภาษาอังกฤษเอ้ย เกลวลี่บ่ เกลวลี่ ขอบคุณค่ะ โอ้ย แม่เบญบ่เก่งภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ คันสิอ่านเดา อ่านเดา อ่านเดา เอ้า เดาอ่านก็ย้านเพิ่นว่าเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เพิ่นสิชื่อเกลวลี่นะ <laughs> มาทำอะไรเหรอคะ มาเก็บผัก เก็บผักข้างคลองเนาะ มันจะเป็นยอดกฐินเนาะ แม่เบญชอบกินยอดกฐิน แต่ก็ขี้ฝุ่นหลายๆ ดอกพี่น้อง แต่ก็สิเอาไปล้างเนาะ คิดถึงจ้า คิดถึงคือกัน สุพจน์ อรุณสวัสดิ์ครับ ป้าสวย ว่าซั่น โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ คุณสุพจน์เนาะ <laughs> ไก่น้อยก็สู้ สู้ สู้จนหัวส้นปลา สู้ สู้แดดละ ไก่น้อยเดี๋ยวนี้สู้แดด สู้คักสู้แน่ ขอบคุณหัวใจกอดๆ เนาะ จากเกวลี่นะ <laughs> ไก่น้อยก็สู้ สู้ โอ้ย มาบ้านจะแม่นสู้คักพี่น้อง สู้แดด <laughs> ป้าออน คุณไก่น้อย สวัสดีค่ะเนาะ ไก่น้อยก็มอบหัวใจดอกกุหลาบเนาะ โอ้ ข้อยก็เว้าผิดเว้าถูกเลยพี่น้อง ข้อยละเป็นสั้นๆ โดนไล่เทื่อนึงแหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ รอบบ้านเนาะ เทวดาน้องหมาอย่ามาหัวขวัญ พ้อกันยามใดก็หัวขวัญ บ่ได้ไปหาดอก คาแต่ยาก <laughs> ยากโดนเวร <laughs> บ่แม่นดอก ออกข้างนอกเนาะ มีแต่ไปก็ไป ไปแล้วบ่ได้ไปหาหมู่หาพวกเนาะ กลับเข้าบ้านก็เมื่อยนะ กลับเข้าบ้านก็เมื่อยก็นอนต่อบัดนี้ <laughs> ผมมางานรถแห่จ้า ป้าออนชาแนล สวัสดีค่ะ คงสวัสดีคุณเกวลี่เนาะ หัวใจบวกๆ จากไก่น้อย ป้าออน คุณสุพจน์ สวัสดีค่ะ ป้าออน หัวใจบวกๆ บังออน บังออน สิทธิ์นคราช หัวใจกอดๆ หัวใจบวกๆ โอ้ย ข่อยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ป้าออนชาแนล คุณบังออน สวัสดีค่ะ บังออนใกล้ผ่านไปเนาะ สวัสดีค่ะแม่เบญ ยังหลายบ่เนาะ สวัสดีค่ะป้าออน จากบังออน สิทธิ์นคราช ป้าออน คุณบังออน ขนมหนึ่งห่อค่ะ ป้าออนบอกขนมหนึ่งห่อ บังออน สิทธิ์นคราชเนาะ หลายเหลือหลายบ่ ไม่มีแล้ว
มีแต่ขวดใหม่ๆ มีส่งคือส่งแต่ขวดเก่า
ชมวิวบรรยากาศข้างคลองนะพี่น้องเนาะ บ้านเบญจมาก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง จะมีคลองน้ำเนาะ คลองน้ำจากคลองน้ำชลประทานเนาะ คลองน้ำชลประทานมาจากเขื่อนอุบลรัตน์จ้า ทางนี้ก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ข้างคลองก็โฮกมีแต่ป่าผักเกษตร <laughs> ฟากไปน่ะเนาะ ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวนาปรังเต็มอยู่พี่น้องนะ
นั่นแล้วก็เป็นคน
บังออนศรีนคราช สวัสดีค่ะ คุณไก่น้อย เอฟซีน้ำอ้อย โอ้ย น้ำอ้อย สวัสดีค่ะพี่เบน บ่ได้ไปหาจักเทื่อ อย่าฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำอ้อย คนบ้านๆ ค่ะ เลิฟแปด ขอบคุณค่ะ ป้าออน คุณน้ำอ้อย สวัสดีค่ะ น้ำอ้อย คนบ้านๆ สวัสดีค่ะ ลูกบังออนเนาะ น้ำอ้อย สวัสดีค่ะ ป้าออน น้ำอ้อย ยกมือทักทายนะพี่น้องเนาะ ข่อยอันบ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว ข่อยโดนเว้าผิด เว้าตามหน้าตามหลังนะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อเนาะ บ่อยากให้พวกเจ้าเห็นหน้าดอก บ่ทันได้ล้างหน้า ตื่นขึ้น <laughs> ตื่นขึ้นได้เปลี่ยนชุดนอนเนาะ นั่งซ้อนท้ายนำเขามาเก็บผักเกษตรเซ้ยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บังออนสิปูนคราช ขาดทรัพย์แม่ว่าซั่น ทรัพย์ ขาดทรัพย์ โอ้ ขาดทรัพย์ ขยันหาก็ได้ <laughs> ป้าออนก็หัวใจกอดๆ เนาะ <coughs> บังออนศรีนคราช สวัสดีค่ะ แม่น้ำอ้อย น้ำอ้อย คนบ้านๆ เอ้า ผู้เจ้าสังเกตเสียงของพ่อก็คือบ่หวานเด้ <laughs> รู้สึกว่าก็สิบ่หวานขึ้นนะ <laughs> บังออน ขอบคุณค่ะ ป้าออน พชร คุณพชรสอน แม่นบ่น้อเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ป้าออนแชนแนล หัวใจกอดๆ โอ้ นรินทร์พร ตุ้มสูงเนิน ผมกดติดตามแล้วครับ แล้วผมชื่อตีเล็กว่าซั่น อ่ะ เฮ็ดเพจยูทูบบ่น้อเนาะจ้า คุณพชรสอน สวัสดีค่ะ พชรสอน สวัสดีค่ะ คุณพชรทำยูทูบไหมคะ ถ้าทำยูทูบเนาะ ถ้าอยากให้แม่เบญตามไปเนาะ ไปที่ช็อตแม่เบญ ไปฝากชื่อไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่เบญจะตามไปหาที่บ้านเลยค่ะ ป้าออนชาแนล คุณนรินทร์สวัสดีค่ะ ป้าออนหัวใจกอดๆ นะ บังออนจอดนะแม่ ล้างจานเด้อแม่ จ้า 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 บ่ <coughs> เป็นหยังจ้า เข้ามาทักทายกันเนาะ เอาชื่อเอาเสียงมาฝากได้ แม่เบญบ่มีปากกาจด คือสมัยแต่เฮาไลฟ์สดแต่กี้เนาะ ถ้าจำได้เนาะ ถ้าเข้าไปฝากชื่อฝากเสียงไว้ในช็อต หรือว่าไปฝากไว้ในคลิปซิงเกิลเนาะ <laughs> แม่เบญจะเอิ้นซิงเกิลเนาะ ฝากไว้กับซิงเกิลของแม่เบญเนาะ แม่เบญก็จะตามไปหาทุกบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าไลฟ์สดแบบนี้เนาะ ก็สิจำบ่ได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ขอตัวก่อนเด้อพี่เบญ ขอบคุณค่ะป้าออน เดินทางปลอดภัยเนาะ ภาษา เวลาเฮามาเยี่ยมมาชมกันเนาะ ก็จะพูดกันว่าเดินทางปลอดภัย ขอบคุณมากค่ะป้าออนเนาะ ป้าออนชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากเกี่ยวกับพวกอาหารเนาะ ป้าออนส่วนมากป้าออนจะทำอาหารเนาะพี่น้อง หรือว่า <coughs> ทำอาหารมั่ง พาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่มั่งก็ไปที่ป้าออนชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ หลากหลายสไตล์เนาะพี่น้อง บังออนศรีนคราชเนาะ ก็จะให้ความรู้เรื่องต่างๆ เข้าไปรับชมกันได้นะจ๊ะ บวกเลยค่ะ เพราะว่าแม่เบญไม่ได้ปลดประแจค่ะ ไม่ได้ปลดประแจค่ะ บวกกันเข้าไป ซอยเหลือกันไป พี่น้องชาวยูทูบเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มีผู้ใด ชาวยูทูบเฮาบ่ซอยกันก็จักผู้ใดสิมาซอยเฮาเนาะพี่น้อง ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่าเนาะ แม่เบญก็เว้าบ่เก่งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่พัดว่าอันบ่ได้ไลฟ์เนาะ ก็สิเป็นสั่นๆ ตื่นๆ อยู่เด้พี่น้องเนาะ ก็เป็นสั่นๆ ก็เป็นตื่นๆ อยู่ <laughs> เสียงลำเสียงร้อง เสียงแหบ เสียงแห้ง เสียงดีเหลือเกิน ก็บ่ทัน <laughs> ก็บ่ได้ร้องบ่ได้ลำเด้พี่น้อง ลืมหมดเอาโลดเนาะ พี่ปูเบิ่งแน่ เสียงเริ่มเนาะพี่น้อง <coughs> พี่ปูพี่เบญ สวัสดีค่ะ สวัสดี ทำหยังเนาะ มาเก็บผักเกษตรไปเนี่ย หาเก็บผักเกษตรข้างคลองอย่างดีพู้นแล้วไปกิน <laughs> เป็นคนที่มักผักเกษตรเนาะ <laughs> บังออน ป้าออนดีจ้า จากพี่ปูไลฟ์สไตล์เนาะ ยายเทือง ยายเทือง ยายเบญ โอ้ย พี่ปูไลฟ์สไตล์ ยายเทืองจ้า โอ้ เสียซุมื้อเนาะ แต่อยู่ฟินแลนด์เคยไปกินข้าวนำยายเทืองซุมื้อ ยายจ๋า อย่าเพิ่งว่ากันเด้อ จะมาบ่มีโตซอยเนาะจ้าเนาะ อีก 2 อาทิตย์เบญจมาจะกลับฟินแลนด์แล้วจ้า แล้วเบญจมาจะไปเยี่ยมหาทุกๆ คนเลยเด้อจ้าเด้อ พี่ปูป้านเอาไปกินกับหยังว่าซั่น กินกับป่นว่าซั่น กินกับหยัง พี่เบญก็กินได้หมดเนาะ ถ้าแม่นขึ้นชื่อว่าผักเกษตรนะพี่น้อง เบญจมากินมัก เป็นคนมักกินผักเกษตรนะ กินทีหมดเป็นกำบักใหญ่ๆ แบบนี้ ยามมื้อเช้าเนาะ น้องสาวเพิ่นก็สิมาเก็บผักเกษตร ผักเกษตรไปให้กิน ผักเกษตรเลาะคลอง ผักเกษตรหน้าแล้งมันบ่งามคือหน้าฝนปานใดดอก ข้างคลองนี่ล่ะ ข้างคลองก็ฮกฮก สมัยซุมื้อนี่ บ่คือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้แปนแปน เดี๋ยวนี้ฮกฮกเนาะ บ้านเบญจมาก็จะมีคลองน้ำประมาณจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถนนหนทางเพิ่นก็จะลาดยางหลังคลองเนาะ ไปฮอดขอนแก่นพู้นเด้พี่น้อง ฮอดกระนวนพู้นเนาะ เสียงแหบเสียงแห้งแล้ว เบญจมาบ่ค่อยได้ไลฟ์เนาะพี่น้อง อุ้ย งามอยู่เด้นี่ บ่งามพะนะ น้องว่าบ่งามพะนะ งามขนาดเบิ่งนะ แต่ยอดงามๆ แต่ยอดใหญ่ๆ
พอแล้วไปเบิ่งหมากกันเด้อ
ผักเกษตรนี่มัน ผักเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าว่ามันลดน้ำตาลในเลือดได้เนาะ เขาเจ้าว่าเนาะ ข้างนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ เจ้าใส่ข้าวนาปัง <coughs> โอ้ มา I love you แต่นี่เด้ จอด จอดติล่ะ งามอยู่แม่ เส้นใหญ่ก็กินได้
รากมันมางามแต่สีม่วง
อ่านตัวหนังสือก็บ่ค่อยเห็นเด้พี่น้อง มักเด้ธรรมชาติเด้อ ธรรมชาติแบบบ้านเฮาเนาะ น้ำคลองก็หลายหลายเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน จากยายเทืองสตอรี่นะ พี่ปูสะดวกสบายเนาะจ้า จ้า พี่ปูไลฟ์สไตล์ กินกับป่นจาก อ้าย บ่เคยกินป่นจักจั่นจักเทื่อ แม่หมู แม่หมูลำปาง พี่เบนดีจ้าเนาะ อันเว้าเรื่องจักจั่นนี่ แต่เขาเจ้ากิน บ่เคยกินจักเทื่อ เป็นหยัง บ่มี <laughs> อยู่บ้านบ่มีพี่น้อง ก็เลยบ่กิน ก็เลยซื้อเขาเจ้าก็แพงเนาะ เจ้าขายบ่แม่นตัวละ 2 บาทหรือ เออ จักจั่นน่ะนะ แถวบ้านบ่ค่อยมีจักจั่นจ้า แถวบ้านก็จะมีอัน ส่วนมากก็จะเป็นแต่ตั๊กแตนจิ้งหรีดนะ เขาเจ้าเลี้ยงเนาะ อันนั้นเป็นเขาเจ้าเลี้ยงดอก สมัยซุมื้อนี้เนาะ บ่เลี้ยงก็บ่ได้กิน เลี้ยงก็จั่งได้กิน บ่ว่าอิหยังก็ซ่าง เป็นกบ ปลาดอก ปลาดุก ปลากอก ปลาเข็ง เลี้ยงหมดเนาะพี่น้อง มันไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนมีแต่ธรรมชาติเนาะ สมัยซุมื้อนี้ถ้าบ่เลี้ยงก็บ่ได้กิน ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่ปู โอ้ย เพื่อนเนาะ <laughs> จะมาทำช่องยูทูบครั้งแรก ครั้งแรกที่เบญจมาเข้าไปก็คือ ช่องของพี่ปู พี่ปูไลฟ์สไตล์กับน้ำอ้อยคนบ้านๆ ที่พี่น้องเนาะ แรกๆ เลยเนาะ <laughs> ที่เบญจมาเข้าไป เบญจมาเข้ามาหา มาเล่นยูทูบเนาะ แรกๆ เราบ่ฮู้หยังดอกพี่น้อง ก็มาเล่นงูๆ ปลาๆ มีแต่มาถามเพื่อนๆ ไป กับช่องในแนนซี่ที่พี่น้องเนี่ย แรกๆ เลยเบญจมาบ่ฮู้จักอีหยังดอก น้ำอ้อยเพื่อนปูอ้าวเสียงข่อยคือแหบคือแหงพี่น้องมาเนี่ย <coughs> บ่แม่นหยังเด้พี่น้องผู้เจ้าเห็นน่ะเป็นควันน่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าควันน่ะ ขอนแก่นน่ะหลายพี่น้องอ้าวเว้าอยู่ดีๆเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านแม่เห็นเลย อ้าวก็แปลกแท้ <coughs>
จักขึ้นแล้ว
มันจะเกิดจาก
ควันพิษ
มันจะเกิดจาก
ป่าอ้อย
ควันพิษมา ขอนแก่นเนาะเขาเจ้าเผาป่าอ้อยเจ้ามีอ้อยหลายเนาะจนเขาเจ้าออกกฎไว้เด้พี่น้องห้ามเผาห้ามหยังบ่พี่น้อง บ่เป็นหมอกเลยพี่น้องควันเด้อ ควันเด้อควันพิษเด้อพี่น้อง น้ำอ้อยสวัสดีค่ะแม่หมูเนาะแม่หมูแม่อ้อยสบายดีจ้าพี่ปู จ้าแม่หมู น้ำอ้อยเพื่อนเพื่อนปูว่าซั่นน้ำอ้อย <coughs> ใจกอดกอดยกมือทักทายนะ พี่ปูอ้อยเพื่อนเอาข่อยอ่านเก้าสิพี่น้องแม่หมูยายเทืองสบายดีจ้าต่อยายเทืองแม่หมูเนาะ <coughs> พี่ปูเจอกันอยู่บ้านอ้อยเพื่อน <coughs> ยายเทืองน้ำอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิปุณกราชสวัสดีค่ะแม่หมูเนาะ <coughs> แม่หมู คือพวกมาขึ้นน่ะตอนเช้าเนาะซั่นโอ้ยแล้วตาอารมณ์ข่อยแม่หมูเดี๋ยวข่อยบ่ทันได้อันนี้มีเวลา <laughs> โอ้ยตื่นขึ้นได้เนาะออกมาเก็บผักเกษตรข้างคลองไปกินนะ สวัสดีค่ะยายเทืองบังออนสิปูนักราชนะแม่หมูน้องบังออนจ้าว่าซั่นบังออนสวัสดีค่ะพี่ปูเนาะ ยายเทืองกับหัวใจกอดกอดเยอะแยะเลยขอบคุณค่ะยายจ้าบอกว่าก็หัวใจกอดกอด <laughs> ขอบคุณมากมายเลยพี่น้องเนาะบรรยากาศดีพี่เบนว่าซั่นแม่นจ้ายามมื้อเช้าเนาะ อันที่พระเจ้าเห็นเป็นจังซั่น <coughs> บ่แม่นหมอกเลยพี่น้องเนาะควันพิษ ยังได้กินเลยใครเผาวะ <laughs> เนาะพี่น้อง ตรงไฮ่ตรงหน้าเนาะที่เป็นน่ะบ่แม่นหมอกแล้วพี่น้องเด้อเป็นควันพิษละ <coughs> ควันพิษเขาเอิ้นอีหยัง PM PM นั่นบ่พี่น้อง <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเผาอีหยังเนาะบัดน่ะ กินข้าวคอซะบ่คอก็แห้งแล้วแม่ แจ้งตำรวจซะบ่ <coughs> บ่ได้เด้อพี่น้อง กินควันเขาเจ้าเผามาจากทางใดบุนี่ อยู่ขอนแก่นเนาะ บ่ได้เด้ถ้าผู้ใดเผาหยังนี่เขาเจ้าให้แจ้งเลยเด้ เกิดควันพิษแต่ผู้ใดบ่เลยเอาเผานี่แหม <coughs> เออข้าแต่เว้าอ่านเพิ่นกัน บรรยากาศบ่ดีดอกแม่หมู <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่เบนขอบคุณค่ะแม่หมู ตอนเช้าอากาศเย็นมากต่างจังหวัดว่าซั่น บ่เย็นนะพี่น้องเริ่มฮ้อนแล้วพูนค่ะแม่นแม่นจ้า แม่นแม่นฝุ่นฝุ่น <laughs> ขอบคุณมากมายสติกเกอร์นะพี่น้องบังโอนแม่หมู แม่หมูได้พินไปว่าซั่น <coughs> บังอ่อนถามว่าแม่หมูเจ้าได้พินยังว่าซั่น บางคนก็ได้เร็วบางคนก็ได้ช้าเนาะ แม่หมูพี่ปูคือตื่นแต่เช้าเทกจ้าว่าซั่น แม่หมูยังจ้ายังจ้าน้องออน ยังบ่ทันได้จ้า สวัสดียามเช้าจ้าตัวหนังสือก็บ่เห็นแล้วเด้จักผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะเนาะเนาะ แม่ ผู้ใดเนาะแม่อ้อแม่อ้อแม่อ้อ <laughs> สวัสดีค่ะ เช้าอยู่บ่จ้าแม่หมู <laughs> โอ้ตัวหนังสือก็บ่เห็นนะพี่น้อง <coughs> มันเข้ากับแสงอันนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นจะมาขอลงไหลเด้อจ้าเด้อเสียงก็บ่มีแล้วเสียงแหบเสียงแหงแล้วจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพี่ปูเนาะ แม่หมูเนาะบางออนเนาะแม่ละออยายเทืองเนาะพี่น้องเนาะ ป้าอ่อนชาแนลเนาะ เข้ากับเกียงได้เผ็ดเกียงเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะเป็นจะมาขอลงไหลเด้อจ้าเด้อ เสียงก็บ่มีแล้วเสียงเริ่มแหบเริ่มแห้งแล้วควันก็หลายๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเป็นเด็ก <laughs> เขาจะเรียกว่าอะไรนะเป็นเด็กยังก็บ่แม่นจ้ะ <coughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อผู้บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามคือกันเนาะเป็นจะมาขอลงไลฟ์เด้อจ้าเด้อ
อยู่หน้าบ้านแล้วก็ เดี๋ยวเป็นเลย
ลงไลฟ์แบบไรบัดนี้ข่อยก็ลงบ่เป็นแล้ว <laughs> ข่อยลืมเนาะบ่ได้อันนี้โดนหลายเนาะ <laughs>
นั่งเลยค่ะโค้ง
บ่ได้ไลฟ์โดนหลายเนาะข่อยก็ลืมข้าวแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะเอาพ่อเสี่ยวพ่อเสี่ยว <laughs> จะฝากไปทักพ่อเสี่ยวกัน ข่อยว่าสิลงไลฟ์แล้วนะ <laughs> เมื่อคืนข่อยก็บอกแม่หมูเนาะแม่หมูบ่เป็นตาผ่านแน่เนาะว่าซั่นผ่านแล้วบ่มีหมู่มีพวกมาแม่หมูว่าเอ้ยบ่มีจังไดมีตั้งบักหลายว่าซั่นแท้เจ้าของบ่ขึ้นไลฟ์จักเที่ยก็บ่มีหมู่มาหาแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเบญจมาขอลงไลฟ์เด้อจ้าเด้อ <coughs> ถ้าตื่นทันมื้ออื่นสิมาไลฟ์ตอนเช้านี่ล่ะเนาะจังมีหมู่มีพวกมาหาหลายขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เล่าให้ฟังจักก่อนกัน <laughs> บ่อยากพลัดพรากเว้นเวรแห่งจองจำไกล บ่อยากไกลใส่คอพอเวรแห่งมาเว้นจำไปแล้วเวลาแห่งมาไล่ขอเลยพวกพี่น้องศิลาทาน ท่านผู้ชม ขอลาแล้ว ท่านผู้ฟัง ไปเด้อจ้าเด้อเฮปาเฮปาโอ้ยเสียงข่อยแสบคอพี่น้อง